ขอต้อนรับสู่รายการของอาจารย์แมงมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อาจารย์แมงมุมกลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะฮะพอดี 1 เดือนที่ผ่านมาอาจารย์แมงมุมติดอยู่ในมิติควอนตัมนะครับไปไหนไม่ได้นะฮะวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาทำคลิปวิดีโอนะครับเพื่อนำเสนอวิธีการตัดต่อวิดีโอนะครับ ครั้งที่แล้วเราใช้โปรแกรม Kdenlive นะครับเป็นโปรแกรมฟรีแวร์ที่ทุกท่านสามารถโหลดใช้ได้นะครับฟรีๆเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเพิ่มเติม skill กันนะครับในการแทรกข้อความนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดครับ ไปติดตามกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้เราเปิดโปรแกรม Kdenlive ขึ้นมาก่อนดับเบิลคลิกนะครับที่ตัวโปรแกรมของเรา รอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็เปิดขึ้นมานะครับอันนี้เป็นหน้าจอของโปรแกรมของเราเรายังจำกันได้ใช่ไหมครับ ว่าหน้าต่างต่างๆ ข้างบนนี้มีไว้เพื่ออะไรบ้าง พื้นที่การทำงานของโปรแกรมนะครับอยู่ด้านล่างเรียกว่า track นะครับที่เราจะวางไฟล์วิดีโอและไฟล์เสียงของเราขึ้นมา ถ้าเราจะแทรกข้อความนะครับให้เราไปที่ Project Bin นะครับหน้าต่างทางซ้ายบนตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่มุมซ้ายจะมีลูกศรอยู่นะครับ ผมคลิกนะครับกดปุ๊บนะครับคลิปก่อนหน้านี้ได้แนะนำไปแล้ว วันนี้เราจะเลือก add title clip ก็เป็นการที่จะสร้างข้อความใหม่เข้ามานะครับ เพื่อเราจะมาวางบนวิดีโอของเราเลือก add title clip นะครับเมื่อ add แล้วเราจะได้หน้าต่าง Windows ตัวนี้ title clip ขึ้นมา ท่านก็จะสามารถที่จะพิมพ์ข้อความลงไปได้นะครับ และเราก็จะนำไปซ้อนบนวิดีโอของเราอีกครั้งหนึ่ง เลือกตำแหน่งที่เราจะใส่ตัวอักษรเข้าไปนะครับ ผมคลิกในตรงกลางภาพนี้นะฮะผมขยายหน่อยก็ได้นะครับ ท่านจะเห็น เต็มๆนะฮะว่าลักษณะนะครับนี้ก็จะเป็นขนาด 16:9 นะฮะก็เป็นขนาดของจอวิดีโอของเรานะฮะที่เราเลือกตอนโปรเจกต์ครั้งแรกของเรานะฮะ จะมีเส้นสีแดง 2 เส้นตรงนี้นะครับก็เราเรียกว่าเป็น safe zone นะครับก็คือระยะปลอดภัยนั่นเองนะครับก็คือว่าเวลาเราวางตัวอักษรนะครับพยายามอย่าให้เลยนะทั้ง 2 เส้นนี้หรือว่าอย่างน้อยก็อย่าให้เลยเส้นที่เป็นสีแดงขอบข้างนอก ไม่งั้นตัวอักษรเราจะขาดนะคล้ายๆตกจอไปผมก็จะเลือกเพื่อสร้างตัวอักษรบริเวณที่เราต้องการนะครับ ผมกดปุ๊บนะฮะอาจจะขึ้นตัวอักษรขึ้นมานะฮะนี่อาจจะเป็นครั้งก่อนที่เราเลือกไว้หรือไม่นะครับ เราสามารถที่จะเลือกภาษาไทยได้นะครับ ด้านขวามือตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเลือกนะในหน้าต่าง properties นะฮะเราสามารถที่จะเลือกฟอนต์ได้นะครับ สมมุติว่าผมเลือกฟอนต์ตามตัวอักษรนะ th นะครับฟอนต์ตรงนี้ก็จะอ้างอิงนะครับ อ้างอิงกับฟอนต์ที่อยู่ในเครื่องของทุกคนนะฮะ นะ ฟอนต์ของท่านอาจจะไม่เหมือนของผมนะเพราะว่าผมก็ลงฟอนต์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เราก็ลองพิมพ์ก่อนนะฮะผมจะพิมพ์ตัวอักษรตรงนี้ solid color นะครับก็เลือกสีฟอนต์นะครับผมเลือกสีดำนะฮะเราคลิกไปที่กล่องสีตรงนี้นะครับผมคลิกปุ๊บขึ้นมานะครับก็จะมีกล่องสีขึ้นมานะครับเราสามารถเลือกสีที่อยู่ในหน้าต่างตรงนี้ได้นะครับหรือเราจะ เลือกจากใน color picker นะครับตรงนี้ได้นะครับเราก็สามารถปรับความเข้มนะฮะที่ลูกศรด้านขวามือนะครับตรงนี้นะครับแล้วเราก็เลือกจาก หน้าต่าง นะตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะเลือกจาก table นะครับเป็น color table ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับผมเลือกสีดำนะครับจากตรงนี้เลยนะครับง่ายๆกดโอเคนะครับเราได้ ตรงนี้นะครับเป็นสีดำ ผมตอนนี้ผมกดเลือกที่ตัวอักษรที่เราพิมพ์เราสามารถจะเคลื่อนย้ายเข้าไปนะฮะว่าให้อยู่ตรงไหนของหน้าจอได้เราก็สามารถพิมพ์ขนาดของตัวอักษรนะฮะที่เป็นพิกเซลตอนนี้ผมเป็น300ถ้าเราอยากจะให้เล็กกว่านี้นะครับเราสามารถกดลูกศรบนล่างนี้ได้นะครับนะผมอาจจะใส่100นะครับพิมพ์ตัวเลขเอาก็ได้นะครับเพื่อความรวดเร็วนะฮะ ใส่100ตัวอักษรผมก็จะเล็กประมาณนี้นะครับ ผมกลับไปเป็น300เหมือนเดิมนะครับนะก็พิมพ์เข้าไปนะครับ อยากได้สีอื่นนะครับหรือว่าลักษณะนะครับสไตล์ของฟอนต์ของเรานะฮะก็กดตรงนี้นะฮะข้างๆขนาดของตัวอักษรเราสามารถจะเลือกตัวปกตินะฮะ normal นะครับหรือว่าเป็นตัวหนานะเป็น bold นะครับเราก็เลือกได้นะฮะแบบนี้นะผมพิมพ์ภาษาไทยนะครับบางท่านสอบถามว่าพิมพ์ภาษาไทยหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับฟอนต์นะครับผมเลือกเป็น TH นะครับก็คือฟอนต์ที่รองรับภาษาไทยนะอังสนาก็ได้นะครับ ผมพิมพ์คำว่า อ.แมงมุมนะครับเพราะว่าเราจะ นำเสนอ นะครับเนี่ยสมมุติว่าเราจะแนะนำตัวเรานะครับก็แบบนี้หรือว่าจะใส่เงาของตัวอักษรได้นะผมกด shadow ตรงนี้นะครับปุ่ม shadow ท่านจะเห็นว่าจะมีเงาลางๆขึ้นมานะครับถ้าผมใช้เปลี่ยนฟอนต์ของผมเป็นสีขาวเราอาจจะเห็นชัดหน่อยนะครับผมเลือกตรงนี้ให้มาเป็นสีขาวกดโอเคนะครับสวิตช์ตรงนี้ปุ๊บนะ แล้วก็ท่านจะเห็น shadow ตรงนี้นะครับผมสามารถที่จะเลือก offset นะครับ offset ก็คือเงาของเราเนี่ยตามแกน x นะครับ แกน x คือแนวนอนนะฮะและแกน y แนวตั้งนะครับสมมติผมเลือก 4 เลือก5นะครับกดลูกศรไปท่านจะเห็นว่าเงาของเราเนี่ยนะครับก็จะเลื่อนไปนะครับทางด้านขวามือนะครับซ้ายขวาตรงนี้นะฮะ offset ในช่องแรกนะครับ offset ช่อง 2 ก็จะเป็นนะครับขึ้นบนลงล่างนะฮะจะเห็นว่าเงาผมขึ้นไปข้างบน นะหรือว่าลงมาข้างล่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขนะครับในช่อง offset ตรงนี้นะครับ นะครับสมมุติผมเลือกแบบนี้นะครับ ถ้าถูกใจแล้วเราก็กดโอเคที่ปุ่มทางด้านขวาล่างนี้ได้นะครับ ครับท่านก็จะสามารถที่จะขยายนะครับขนาดของจอภาพในการดูนะครับในการพิมพ์ตัวอักษรได้นะครับ ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับท่านสามารถที่จะเลื่อนสไลเดอร์ไปมาได้หรือกดศรนะครับ คลิกที่ลูกศรนะฮะ เพื่อขยายมุมมองในการที่เราจะแก้ไขตัวอักษรตรงนี้นะฮะถ้าท่านกดโอเคนะครับ ปุ่มโอเคไปนะครับ เมื่อเรากดปุ่มโอเคแล้วเราจะเห็นว่าฟอนต์หรือว่าข้อความที่เราพิมพ์ไปครับก็จะขึ้นในหน้าจอ Project Bin นะฮะในหน้าต่างนี้นะฮะการใช้งานง่ายๆครับท่านคลิกค้างนะครับ ที่ไฟล์ตัวอักษรนะครับ และลากลงมานะครับ ลากลงมานะฮะผมวางไว้ที่วิดีโอ 2 ตอนนี้ผมกดค้างนะครับ ลากไปลากมาก็หาตำแหน่งลงก่อนนะครับ เอ๊ะจะลงตรงไหนดีนะผมลงตรงนี้แล้วกันตรงเหนือรูปภาพนะครับวิดีโอผมที่พูดอยู่นะฮะผมวางลงไป ตอนนี้ก็จะลงมาที่วิดีโอ 2 ละการแสดงผลเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็จะเลื่อน playhead นะครับที่เป็นเส้นจุดแสดงผลว่าตอนนี้ภาพเรานะครับเป็นอย่างไรบ้างลากมานะตรงบริเวณนี้ ก็จะเห็นว่าเมื่อ playhead เรานะครับ ขีดเส้นตรงนี้ก็คือว่าแสดงวิดีโอ 2 นะครับใน track วิดีโอ 2 ก็คือตัวอักษรที่ซ้อนอยู่นะครับแล้วก็วิดีโอตรงนี้แล้วก็ข้อความเสียงทางด้านล่าง ก็ดูในหน้าต่างด้านขวามือนะครับท่านจะเห็นว่าจะมีตัวอักษรขึ้นมาละแล้วก็ซ้อนกับภาพวิดีโอของผมลักษณะจะเป็น layer นะครับก็คือว่าตัวอักษรจะทับซ้อนอยู่ข้างบนรูปภาพของเรานะครับที่อยู่ข้างล่างตัวอักษรสูงไปนะอาจจะชนคางอาจจะอันแมงมุมไปนิดนึงนะครับเราจะเลื่อนลงมานะครับวิธีการแก้ตำแหน่งนะฮะแก้ไขตำแหน่งนะครับให้เราไป double click ไฟล์ต้นฉบับที่เป็นตัวอักษรในหน้าต่าง Project Bin ผม double click ข้างบนนี้นะฮะ double click กึกๆนะครับเขาก็จะเปิดหน้าต่างเมื่อกี้นะครับที่เรา แทรกตัวอักษรเข้ามาผมว่าตัวอักษรจะสูงไปนะผมก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมานิดนึงตรงนี้นะครับไม่ให้เกิน เส้นสีแดงที่2นะฮะสระอุตรงนี้นะครับแล้วก็ผมก็กดโอเคครั้งหนึ่งเป็นการยืนยันนะครับจะเห็นว่านะครับด้านขวามือนี้วิดีโอก็จะเลื่อนต่ำลงมาแล้วนะเราก็ลองนะฮะคลิกดูนะครับที่ตรงไทม์ไลน์ตรงนี้นะฮะผม กด Space Bar เพื่อเป็นการ play นะครับหรือท่านกดปุ่ม play ตรงหน้าต่างวิดีโอ preview ตรงนี้ก็ได้นะครับนะผมเลือกกด Space Bar นะครับ
การแชร์นะครับสกรีนของ iPad นะครับใน Zoom
นะก็จะเห็นว่าวิดีโอก็จะเล่นไปแล้วก็ตัวอักษรเราก็จะแสดงผลขึ้นมาเราลองแทรกตัวอักษรอีกสักตัวหนึ่งไหมที่เป็นภาษาอังกฤษสมมุตินะฮะ จำได้ไหมครับว่าไปที่ไหนนะครับผมไปที่ด้านซ้ายบนในหน้าต่าง Project Bin นะครับ ที่เป็นลูกศรนะฮะคลิกปุ๊บแล้วก็ลงมาเลือก Add title clip นะครับหลังจากนั้นก็นะครับตัวอักษร ผมอาจจะพิมพ์ คำว่า Kdenlive นะครับภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อโปรแกรมของเราขึ้นมานะฮะ ขณะพิมพ์เราจะคลิกนะครับอันนี้ก็เหมือนไฟล์ Word นะครับ ท่านสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็แก้ไขตัวอักษรนะครับ ถ้าพิมพ์ตัวอักษรเรียบร้อยแล้ว ท่านอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ move ตัวอักษรแล้วไปมาเนี่ยนะครับ ให้ท่านคลิกพื้นที่ว่างก่อนนะหนึ่งครั้งตึ๊กนะครับ หลังจากนั้นท่านก็จะสามารถจะคลิกตัวอักษรแล้วก็ เคลื่อนที่เข้าไปมาได้นะครับ ผมจะเปลี่ยนสไตล์ของฟอนต์ของเรานะครับ ผมไปที่หน้าต่างด้านขวา properties นะฮะ กดเลือกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบฟอนต์นะครับ ก็เลือกไปนะ โปรแกรมนี้ดีทีเดียวนะครับว่าเราสามารถจะเห็นตัวอย่างฟอนต์นะฮะอยู่ทางขวามือนี้ได้เลยนะฮะเวลาท่านอยากจะเปลี่ยนฟอนต์อะไร ท่านก็ลองดู preview ฟอนต์นะฮะ รูปแบบเป็นที่เราต้องการไหมผมลองเลือกแบบนี้ดีกว่านะครับ Broadway ลองเลือกดูจะเป็นลักษณะแบบนี้ ชอบหรือเปล่า ตัวหนาๆไปนะลองเป็น old style เป็นแบบนี้นะครับ ตัวหนาไปผมเลือกเป็น normal นะครับนะขนาดนี้นะครับฟอนต์ใหญ่ไปนะครับ ผมก็ ปรับฟอนต์ให้เล็กลงสมมติสัก 200 นะครับขนาด 200 นะฮะเราอยากจะได้ outline ด้วยนะครับ ก็คือเป็นเส้นขอบด้านนอกนะฮะของฟอนต์นะเราสามารถที่จะ ผมอยากจะเป็นสีดำนะครับผมก็คลิกนะ ในบรรทัดเดียวกับ outline นะฮะตรงนี้ผมคลิกในช่องที่เป็นสีนะฮะเลือกสีดำนะครับ ผมกดโอเคนะครับ ผมก็ เพิ่มขนาดของ outline นะฮะก็คือเป็น stroke นะฮะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ท่านจะดูนะฮะจะเห็นว่าอาจจะมีขอบสีดำขึ้นมานะครับ รอบๆตัวอักษรของเรานะฮะเป็น stroke นั่นเองนะครับ ก็ แบบนี้นะฮะก็สามารถทำได้จะเอา shadow ไหมเงาไหมนะครับ ผมก็กดตึ๊กเลือกเงาสักนิดนึง นะครับ เปลี่ยนสีตัวอักษรหรือเปล่านะครับ ตรง solid color นะฮะช่องตรงนี้นะฮะตรง property ด้านขวามือนะครับผมคลิกช่องสีขาวอยากจะได้เป็นสีออกส้มๆหน่อยกดโอเคนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ผมก็กดโอเคเลยนะครับปุ๊บ พอกดโอเคปุ๊บนะครับท่านก็จะเห็นว่าท่านจะได้ฟอนต์ตัวใหม่ขึ้นมานะฮะในหน้าต่าง Project Bin นะครับ เวลาใช้งานก็เหมือนเดิมครับ ถ้ายังจำได้อยู่นะก็ให้กดเลือกฟอนต์ที่เราต้องการกดค้างแล้วลากลงมาครับนี่ง่ายเลยนะครับ ลากลงมาซ้อนปุ๊บ นะครับ วางไว้ตรงเหนือวิดีโอตรงนี้นะครับ อยากจะเห็นว่าเมื่อตัวอักษรซ้อนกับวิดีโอเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็ย้าย playhead ของเรามานะครับ กด ทางด้าน บนตรงนี้นะฮะ timeline นะครับปุ๊บนะก็จะเห็นว่า ฟอนต์ของเรานะครับ ก็เป็นสีส้มขอบดำนะฮะอย่างที่เราต้องการนะครับ จะย้ายสถานที่ก็ได้นะครับตำแหน่งของเขานะครับ ผมก็ให้ดับเบิลคลิกตัว Kdenlive นะฮะ เปลี่ยนรูปแบบฟอนต์เลยก็ได้นะครับ ผมเปลี่ยนผมอยากได้เป็นตัวที่เป็นไม่มีเชิงนะฮะ โอ้ตัวนี้ออกมาแปลกทีเดียวนะครับ จะไม่สวยเอาเรียวแล้วกันนะเป็นอย่างนี้นะครับเล็กๆอยากจะเป็นชื่อ Channel หรือชื่อช่องของเรานะผมก็จะย้ายไปตรงมุมขวานะครับดูนะฮะก็อาจจะ ให้ฟอนต์ตัวเล็กหน่อยนะครับ100ก็พอนะครับย้ายไปด้านขวาของจอ นะครับกดโอเคนะครับ ตอนนี้ท่านก็จะเห็นละนะครับผมขยับ play ให้นิดนึงนะครับจะเห็นภาพด้วยนะครับ นะครับตอนนี้นะครับถ้าผมกด Space Bar เพื่อเล่นนะฮะ
ฟีเจอร์ Location Zoom นะครับ
ในช่วงที่
เพื่อความปลอดภัยมากขึ้น
วิดีโอแสดงนะครับแล้วก็ตัวอักษรแสดงอยู่นะครับเราก็จะเห็นว่า
แล้วก็สามารถที่จะ
ตัวอักษรและวิดีโอก็ซ้อนกันนะครับอย่างที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้นะเป็นการเพิ่มนะครับแทรกตัวอักษรเข้ามานะเห็นว่าก็ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมครับ มีอีกนิดนึง trick นะครับก็คือว่าเราอยากจะให้นะครับแสดงตัวอักษรนะคล้ายๆว่าเราเรียกว่า dissolve นะคือ fade เข้ามานะฮะคล้ายๆว่า เราจะแสดงตัวอักษรจาก จางๆขึ้นมาเข้มๆนะครับและจากสีเข้มนะครับแล้วก็จางๆหายไปนะครับวิธีการง่ายๆครับ ที่มุมขอบนะครับของคลิปของเราเนี่ยท่านถ้าสังเกตดีๆนะจะมีจุดๆอยู่นะฮะตาม corner นะครับหรือมุมของเขาอยู่นะครับผมลองคลิกจุดด้านซ้ายบนตรงนี้นะฮะ kdenlive ปุ๊บนะฮะ เขาจะบอกขึ้นมาว่า fade in นะฮะท่านจะเห็นถ้าตัวจะเล็กหน่อยนะครับนะจะมีตัวนี้นะฮะ fade in นะครับเมื่อกี้ผมคลิกที่จุดนะครับ จะเป็นจุดสีฟ้านี่แหละนะครับนี่คือ เวลาระยะเวลาที่เราจะให้เขา fade เข้ามานะครับคล้ายๆว่าจากจางๆด้านล่างแล้วก็ fade ขึ้นมานะครับเช่นเดียวกันนะครับ fade out นะครับก็คือว่า จะสีเข้มๆแล้วก็จางๆหายไปนะครับผมก็กดที่สีแดงด้านขวานะครับแล้วเราก็ลากเข้ามา เราจะให้ fade out เป็นอย่างไรนะครับนะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่แล้วลอง เราลองมาเล่นดูนะครับดูว่าช่วงระยะที่ fade เนี่ยนะครับ ภาพจะเป็นอย่างไรผมกด space bar หนึ่งครับ
Location Zoom นะครับเพื่อความปลอดภัยมากขึ้น
ท่านจะเห็นว่าตัว Kdenlive ตัวนี้นะครับก็จะค่อยๆจางนะครับแล้วก็เข้มขึ้นมาเดี๋ยวผมเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะซูมหน้าจอให้ท่านดูนะครับ ที่หน้าจอของเรานะครับผมดูที่ด้านขวาล่างผมกด Space Bar นะฮะ กด Space Bar
Location Zoom นะครับเพื่อความปลอดภัยมากขึ้น
นะก็จะจางขึ้นมาแล้วก็
แล้วก็สามารถที่จะใช้ฟีเจอร์
นะครับส่วนเส้นสีแดงก็จะจางหายไป
ในการแชร์ iPad นะ
นะครับ ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อผมชี้ไปที่นะครับไทม์ไลน์ของเรานะครับลักษณะแบบนี้ก็คือจะ fade นะครับคือจะจางแล้วก็เข้มขึ้นมาแล้วก็แสดงผลนะครับ นะตัวอักษรของเราจะเข้มๆนะครับแล้วก็ค่อยๆจาง หายไปนะฮะถ้าท่านดูที่มุมขวาตรงนี้นะครับคลิปที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับคลิกปุ่มสีแดงนะครับด้านขวาบนนะครับปึ๊กนะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนนะครับ ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันซ้ายนะครับเราก็สามารถที่จะเลื่อนตรงนี้ นะครับแล้วเราก็ลองมาเช็คดู ผมคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าผมขยับเข้าไปนะครับคำว่าอ.แมงมุมก็จะค่อยๆนะครับ จากจางๆขึ้นมาเข้มๆนะครับ แสดงแบบ 100% หลังจากนั้นก็จะเข้มๆจะค่อยๆ จางลงไปลดไปตามกราฟนะครับ เส้นกราฟนี้นะฮะอย่าลืมว่าคลิปที่เป็นตัวอักษรที่เราแทรกเข้ามาเป็นวิดีโอนะฮะท่านต้องวางบน track นะครับที่เป็นวิดีโอเท่านั้นนะครับ แล้วก็ซ้อนลงบน ภาพของวิดีโอของเราใน track วิดีโอที่อยู่ทางด้านล่างนี่ก็จะเป็นวิธีการแทรกตัวอักษรง่ายๆครับ การแทรกข้อความนะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆ ที่เราอยากจะบรรยายเพิ่มเติมนะครับ นอกจากที่เราจะใช้ภาพและเสียงของท่านอาจารย์แล้วนะครับ ข้อความต่างๆ เราก็สามารถที่เพิ่มเติมเข้าไปในคลิปวิดีโอของเราได้นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับการแทรกข้อความด้วยโปรแกรม Kdenlive นะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับครั้งหน้านะครับอาจารย์แมงมุมจะนำเสนอวิธีการใช้โปรแกรม Kdenlive นะครับอะไรใหม่ๆ อีกนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับคอยติดตามชมและเป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้นะครับอาจารย์แมงมุมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ